วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องหนังสือนะคะ ที่ได้มาใหม่ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ คลิปนี้ก็จะไม่รวมกับหนังสือมือสองนะคะ ที่พลอยได้มาจากงานหนังสือมือสองของห้องสมุด Nelson Hayes Library ที่พาไป walk กันในคลิปที่แล้ว บางเล่มที่จะเปิดในวันนี้เนี่ยแอบอ่านไปแล้วนะคะ บางเล่ม แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือยังไม่ได้เปิดค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมกันวันนี้เลย อันแรกนะคะมาจากสำนักพิมพ์อมรินทร์ค่ะ ก็เป็นของรางวัลละกันที่พลอยได้มาจากการไปเข้าร่วมกิจกรรมของทางสำนักพิมพ์อมรินทร์ค่ะ ที่ให้รีวิวหนังสือมีประมาณ สิบ เล่มนะคะ ของอมรินทร์ How to ค่ะ แล้วก็เลือกมารีวิวหนึ่งเล่ม เราก็ได้หยิบเล่มนี้ค่ะ เออ หลายๆคนก็คงได้ดูคลิปไปแล้วด้วยอะเนาะ ก็สู่จุดสูงสุดของชีวิตด้วยพรีมิสสามสุขค่ะ พลอยรีวิวใน TikTok นะคะ ก็ไปตาม Channel TikTok ของพลอยได้นะ ก็ได้รางวัลมานะคะ ก็จะได้เป็นหนังสืออมรินทร์มาอ่านตลอดทั้งปีนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาออกมารีวิวให้ทุกคนดูเรื่อยๆเนาะ ห่อนี้เนี่ยก็มาเยอะมาก ทั้งหมด ห้า เล่มค่ะ แล้วก็คือพลอยอะมาเปิดช้ามากเลยนะ คือจริงๆทางสำนักพิมพ์เนี่ยส่งมาให้นานมากๆแล้วนะคะ เป็นน่าจะเป็นเดือนหนึ่งได้แล้วแหละ แต่พลอยก็จะเป็นแบบนักดองพัสดุนะ <laughs> มาเปิดทีเดียวอะไรอย่างงี้ โห มีเล่มฮิตด้วยนะคะ เล่มที่แบบเหมือนตอนนี้เห็นคนอ่านเล่มนี้กันเยอะมาก ก็คือ At Your Best ค่ะ เป็นคุณแบบที่ดีที่สุด โอ้ เห็นคนรีวิวเยอะมาก พลอยก็ไม่รู้ว่ามีเล่มนี้มาด้วย ไม่งั้นเนี่ยจะรีบเปิดอ่าน รีบแกะเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอแอบสปอยให้ฟังว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรนะคะ At Your Best เป็นคุณแบบดีที่สุดเนี่ย เขาบอกว่าปลดล็อกเวลาพลังงานและลำดับความสำคัญในชีวิต เพื่อเป็นอิสระจากความเครียดงานของคนอื่น แล้วก็สิ่งรบกวนทุกรูปแบบ อันนี้เหมือนเป็นการทำความเข้าใจตัวเองเลยอะว่าเออเรามีพลังงานชีวิตในการแบบดำเนินชีวิตเนี่ยในแบบไหนอะไรเงี้ย ถ้าเกิดดูตามสารบัญเนาะก็ part แรกเนี่ยเขาก็จะพูดถึงว่าเครียดขนาดนี้ไม่ดีแล้ว เออ ก็เหมือนกับแบบคงเป็นเหมือนกับการทำความเข้าใจตัวเองว่าแบบเออตอนนี้แบบมีความเครียดอะไรยังไงอยู่ แล้วก็วิธีการจัดการ อ่า มันจะยังไง part ที่สองจะเป็นเรื่องใส่ใจเวลาของคุณ ใช้พลังงานให้เต็มที่ที่สุด ทำสิ่งสำคัญให้ลุล่วงไปก่อน แล้วก็จากทฤษฎีสู่ชีวิตจริง โอเค ก็คิดว่าเป็นหมวดจิตวิทยาพัฒนาตัวเองที่เป็นเล่มที่จะทำให้เราอะเข้าใจ พอเข้าใจตัวเองแล้ว ก็จะสามารถจัดการแล้วก็ควบคุมชีวิตตัวเองได้ ถ้าเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกับมันจะทำให้เรารู้จักพลังงานของตัวเองอะว่ามันวิ่งยังไงไหลยังไงอะไรเงี้ย ช่วงเวลาไหน เออ เหมาะกับการทำงานแบบไหน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็คือเป็นการเดานะ จากการที่เพิ่งจะเปิดแกะห่อออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้อ่านแล้วก็ได้ทำความเข้าใจอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะ ก็ถือเป็นเล่มที่น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่าคือตัวเราเองอ่ะได้พยายามหาสมดุลของตัวเองเหมือนกันว่า เออ เราอ่ะเหมาะที่จะทำงานอะไรในช่วงเช้า ช่วงสาย ช่วงบ่าย ช่วงเย็น เออ แล้วเราเป็นคนแบบกลางวัน เป็นคนกลางคืน หัวจะแล่นช่วงไหนอะไรเงี้ย ก็จะพยายามสังเกตตัวเอง แล้วก็เอา activity ที่จะต้องใช้ชีวิตอะค่ะ ไปจับ อ่า เล่มนี้ก็คิดว่าน่า น่าจะได้ช่วยเราเลยทีเดียว เล่มที่สองนะคะ ชื่อว่าใช้สมองพลังบวกเอาชนะพลังลบ เออ เพราะการรู้วิธีตีสนิทกับความวิตกกังวลทุกรูปแบบของตัวเรา คือกุญแจสู่ตัวตนที่ดีกว่า ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น อิสรภาพที่แท้จริงของชีวิต คนเขียนเนี่ยเป็นชาวเกาหลีนะคะ ก็คือเป็นนักจิตบำบัดที่ช่วยปลูกจิตวิทยาเชิงบวกให้แก่บริษัทชั้นนำมากมายในเกาหลีใต้ ก็น่าจะเป็นหนังสือจิตวิทยาที่แบบให้เราเนี่ยได้เข้าใจอารมณ์ของตัวเองทั้งแบบความโกรธความกลัวความเครียดความกังวลวิตกอะไรต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็หาวิธีในการจัดการกับมัน ซึ่งถ้าคนเขียนเนี่ยคือ therapist ที่ทำงานให้กับบริษัทชั้นนำมากมายในเกาหลีใต้เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่อยู่ในวัยทำงานเนาะ คนที่แบบทำงานอยู่ในบริษัทใหญ่ๆ หรือว่าทำงานอยู่ในออฟฟิศ แล้วมันต้องมีความเครียดความกังวลกับการดีลกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเออเราทุกคนก็จะมีความกังวลอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ก็แบบจะมีแบบฝึกหัดให้แบบลองวาดภาพความกังวลของตัวเองด้วยเนาะ แล้วก็ในแต่ละ part เนี่ยเขาก็จะมีพูดถึงความคิดกังวล ความรู้สึกกังวล นิสัยกังวล ความสัมพันธ์ที่กังวล เออ แล้วก็ชีวิตที่กังวล อืม เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกับว่าในแต่ละ part อะค่ะ ก็จะมีกิจกรรมเหมือนเป็นแบบฝึกหัดให้เราได้ทำไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์นะคะ สำหรับใครที่รู้สึกว่าเออมีความเครียด มีความกังวลในการทำงาน ในการใช้ชีวิต หรือว่าอีเวนต์ในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าได้ลองอ่านเล่มนี้เราได้ใช้แบบฝึกหัดไปด้วย ก็น่าจะมีประโยชน์นะคะ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่บอกว่าตอนที่คิดเยอะเกินไป ให้ดีท็อกซ์ความคิด เออ ดีท็อกซ์ก็คือแบบให้ขับพิษที่อยู่ในร่างกายใช่ปะเวลาที่เรามีความคิดสะสมที่เป็นของเสียอะไรเงี้ย เราก็ต้องขับมันออกไปบ้างนะคะ ให้ความกังวล แล้วก็ความคิดที่ไม่จำเป็นเหล่านี้ออกไปจากหัวเรา เออ ก็จะเป็นวิธีการจัดการ รูปแบบหนึ่งเนาะ อ่ะ น่าสนใจ ต่อไปนะคะ มีอีกสามเล่มของอมรินทร์นะคะ ที่ส่งมาให้พร้อมกัน คนเล่าเห็นภาพ คนฟังเห็นด้วย The Pop Up Pitch เอ้ย อันนี้เหมาะมากเลยสำหรับใครที่แบบกำลังสนใจในการที่จะพัฒนาตัวเองเนาะ ในการที่จะฝึกฝน skill Presentation นะคะ การนำเสนอ แล้วก็การขายไอเดียขายของต่างๆนะคะ เขาบอกว่าอันนี้จะเป็นวิธีคิด สิบ ขั้นตอนแบบ Pop Up Pitch ที่จะช่วยให้เราคิดเป็นภาพ แล้วก็เล่าเรื่องให้ได้โดนใจ ขายทุกอย่างให้ได้ใน เจ็ด นาที อ่า น่าสนใจนะคะ ก็คนเขียนเนี่ยเป็น international bestseller นะคะ เขาบอกว่าเป็นนิยามของเขานะ เขาคือนักคิดด้วยภาพ ก็ถือว่าน่าสนใจมากเลยเท่าที่เปิดอ่านนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการพยายามที่จะ นำเสนอละกันวิธีในการที่เราจะทำการเล่าเรื่อง ซึ่ง process ในการเล่าเรื่องออกมาเนี่ย มันอาจจะต้องมีตั้งแต่วิธีการคิดใช่ป่ะ วิธีการนำเสนอ เออ เขาบอกว่ามันก็จะใช้ได้ทั้งกับการขายของ การสัมภาษณ์งาน เออ เราจะแบบไปเจรจาต่อรองขอขึ้นเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าใดๆนะคะ present โปรเจกต์ต่างๆ ถือว่าเป็นอันที่เป็นศาสตร์ที่น่าสนใจ ใครจำเป็นจะต้องแบบขายงานขายของอะไรเงี้ย หรืออีเวนต์แบบจะต้องทำ storytelling อะค่ะ ก็ อาจจะลองไปหาดูนะคะ เล่มนี้เพราะว่าก็ดูจะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับวัยทำงานนะ ต่อไปเล่มนี้ก็คือ The Business Reinvention of Japan นะคะ ญี่ปุ่นใหม่พลิกเกมธุรกิจพิชิตโลก เออ เขาเหมือนกับมันมีหลายๆคนอ่ะพูดว่าญี่ปุ่นเนี่ยช่วงที่ผ่านมา รวมถึงณตอนนี้ด้วยละมั้งก็ยังเป็นแบบทศวรรษที่สูญหายนะคะ มันก็มีหลายๆเล่มออกมาเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะคะ เล่มนี้ก็เป็นเล่มหนึ่งเข้าใจว่าคงจะเกี่ยวข้องกับด้านธุรกิจของญี่ปุ่นนะคะ ทำให้เห็น background ก่อนว่าเออมันมันมีอะไรยังไงสภาพแวดล้อมมายังไง background การฟื้นฟูเศรษฐกิจ การเฟื่องฟูเศรษฐกิจของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเป็นยังไง แล้วก็ วิธีการจัดการทั้งแบบเรื่องของการบริหารจัดการตลาดการเงินนะคะ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม แล้วก็การจ้างงานแล้วก็ การใช้ innovation ก็คิดว่าน่าจะเป็นเหมือน history ของภาคธุรกิจในประเทศญี่ปุ่น แต่ว่าไม่ได้เป็นประวัติศาสตร์ที่ย้อนไปยาวนานมาก เออ ก็อยู่ในช่วงใกล้ๆที่ผ่านมานี้นะคะ ก็น่าจะทำให้เราเข้าใจประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เศรษฐกิจโลกได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครสนใจแนวๆนี้นะ ก็ชื่อหนังสือว่าญี่ปุ่นใหม่พลิกเกมธุรกิจพิชิตโลกค่ะ เล่มสุดท้าย ชื่อเรื่องว่า The No Asshole Rule ที่นี่ไม่ต้อนรับคนเฮงซวย ชื่อฟาดมากแม่ ชื่อหนังสือฟาดมาก อันนี้คือยังอยู่ในซีลนะคะ เอ่อ แต่ว่าเหมือนเหมือนจะเคยได้ยินเนาะว่ามีหนังสือของคนเขียนเดียวกันเนี่ยค่ะ ประมาณนี้แนวแนวนี้อะไรอย่างเงี้ย ออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกัน เขาบอกว่าอันนี้เป็นปฐมบทของศิลปะการอยู่ร่วมกับคนเฮงซวยนะคะ ก็เป็นจิตวิทยาพัฒนาตัวเองเหมือนกัน พูดถึงกฎที่จะช่วยกันคนเฮงซวยให้ออกไปพ้นจากชีวิตนะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยจะได้ทำงานอย่างสร้างสรรค์แล้วก็สงบสุขหรือไม่ก็เอาตัวรอดได้ ถ้าคนแย่ๆเหล่านั้นยังเพ่นพ่านอยู่นะคะ คือมันเป็นปฐมบทพอเขาบอกว่าเออเหมือนกับไอเรื่องศิลปะการอยู่ร่วมกันกับคนเฮงซวยอ่ะมันคือเป็นหนังสือที่แบบทำให้เรา หาวิธีการจัดการในการที่จะใช้ชีวิตกับคนเหล่านั้นใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยย้อนกลับไปถึงต้นตอว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้ไม่ต้องมีคนเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในองค์กรทำให้องค์กรที่มีอารยธรรมตกต่ำอะไรเงี้ยป้องกันและบรรเทาความเสียหายมหาศาลที่คนเฮงซวยได้ก่อขึ้นแล้วหรือกำลังจะก่อขึ้น ไม่ว่าคนแย่ๆพวกนั้นจะเป็นหัวหน้าเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าคนเดียวหรือเป็นฝูง ไม่ว่าความเฮงซวยนั้นจะมาในรูปแบบของการกลั่นแกล้งทำตัวน่ารังเกียจ งี่เง่าเผด็จการกดขี่แทงข้างหลังหรือปั่นประสาทโดยวิธีใดก็ตาม เล่มนี้ก็จะพาให้ไปเจอปัญหาต้นตอแล้วก็สกัดกั้นไม่ให้คนเฮงซวยเนี่ยมาดึงองค์กรให้มีปัญหาเหล่านั้นเกิดขึ้นเนาะ คือคนเขียนเนี่ยเป็นศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ ก็อาจจะเป็นเล่มหนึ่งที่ช่วยให้เออเราสามารถใช้ชีวิตอยู่ในแบบอาจจะที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยได้มีความสุขมากขึ้น ได้รู้จักวิธีการ handle แล้วก็จัดการกับคนประเภทที่เรารู้สึกว่าแม่งเฮงซวยอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น อุ๊ยแล้วก็ ทางอมรินทร์เขาก็มี ที่คั่นหนังสือมาให้ด้วย มีโน้ตด้วยค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ขอให้สนุกกับการอ่านนะคะ เล่มไหนอ่านแล้วชอบอย่าลืมมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังนะคะ ทีมอมรินทร์บุ๊ก อุ๊ยน่ารักมากเลยค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ ก็ถือเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะคะปอยเองก็ตั้งใจที่จะจอยกิจกรรมนี้นะ เออ รู้สึกว่าแบบ เอ้ย อยากหาอะไรแบบตื่นเต้นในชีวิต ก็เลยไปแบบไปร่วมสนุกกับกิจกรรม ในการแข่งรีวิวหนังสืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ก็ภูมิใจกับรางวัลที่ได้มานะคะ ก็เดี๋ยวจะอ่านอย่างดีเลยนะคะ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนที่ซื้อเองนะคะ อันเนี้ยพลอยก็จริงๆอ่ะก็ซื้อมาตั้งแต่เดือนแบบ เมษายนแล้วแหละ เออ น่าจะประมาณปลายเดือนอะไรเงี้ย ก็จากเจ้าเดิมนะคะ คุณคลังบุ๊กนะคะ พลอยเอฟมาสองเล่มแหละ เออ เพิ่งรู้ตัวเหมือนกัน นึกว่าเล่มเดียว The Professor and the Madman ค่ะ อันนี้ก็เป็นหนังสือมือสองนะคะ ที่คุณอูก็เอามาปล่อยในเพจ คลังบุ๊กนะคะ ใน Instagram ส่วนอีกเล่มหนึ่งนะคะ ก็คือ The Tipping Point นะคะ น่าจะเอฟมาพร้อมๆกันนี่แหละ คือทั้งสองเล่มอ่ะ ก็อาจจะไม่ได้แบบโหสภาพดีวิงอะนะ แต่ว่ายังถือว่าดีแบบค่อนข้างที่จะ มากอยู่พอสมควรนะคะ คือแบบสภาพเนี่ย คือมันยังแบบอ่านได้อะ มันมีแค่กระดาษเหลืองไปตามกาลเวลาอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าดูแบบ น่ากลัว <laughs> ก็เป็นสองเล่มที่ได้มาในราคาที่ดีมาก แต่ว่าพลอยจำไม่ได้แหละว่าเท่าไหร่ แต่ว่าก็จำได้ว่าแบบ เอ้ย คุ้มค่ามาก เพราะว่าคุณอูก็เอามาลดแบบ เออ ต้องไปเกิดเป็นนางฟ้านางสวรรค์แหละ ถ้าเอามาลดขนาดนี้นะ ส่วนเล่มนี้ค่ะ ได้มาจาก บี ทู เอส เออ ก็แบบไปเดินเดินเซ็นทรัลอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็แวะเข้า บี ทู เอส นะคะ ชื่อเรื่องว่าส่องสภาวะดิจิทัล ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านแว่นวรรณกรรม ก็คือไม่รู้เลยว่าเป็นหนังสืออะไรยังไง แต่ว่าอาจจะคิดว่าคงเป็นเชิงวิชาการ แนวแนวแบบวิชาการในวรรณกรรมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่รู้เลยว่าคืออะไรนะคะ ก็คือแค่อ่านชื่อแล้วก็ดิฉันก็ตัดสินใจซื้อมาเลย อ่านคำโปรยในปกหลังให้ฟังละกันค่ะ ฐานคิดในการรวบรวมประเด็นสำรวจสภาวะความเป็นดิจิทัลและองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องในหนังสือเล่มนี้ มาจากความเชื่อว่าองค์ความรู้ด้านศิลปศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะองค์ความรู้ที่จะดูเต็มไปด้วยสาบกลิ่นอายแสนโบราณของสื่อสิ่งพิมพ์อย่างวรรณกรรม เนื่องจากวรรณกรรมนั้นสามารถเป็นพื้นที่ของการคาดการณ์และวิพากษ์เทคโนโลยี และวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นในสภาวะที่ความเป็นดิจิทัลอันสมบูรณ์เป็นเรื่องปกติ ยังไม่สามารถเดาได้ว่าเป็นเรื่องข้างในจะเกี่ยวกับ อะไรยังไงนะคะ ก็คือเนี่ยแหละคิดว่าคงเป็น <laughs> งานเชิงวิชาการนะคะ ของสายวรรณกรรม อ่ะ ถ้าใครได้เรียนเล่มนี้หรือว่าได้อ่านเล่มนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็มาแนะนำมาป้ายยากันได้นะคะ แต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้แกะออกจากซีลเนาะ เดี๋ยวถ้าได้อ่านก็คงจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ อีกสามเล่มที่ได้มาแล้วก็มีหนึ่งเล่มที่อ่านไปแล้ว แล้วก็รีวิวไปแล้วด้วยนะคะ ก็จะมีเล่มนี้สู่รัฐสวัสดิการนะคะ ก็ทั้งสามเล่มมาบอกก่อนว่ามาจากสำนักพิมพ์มติชนนะคะ ก็คือซื้อมาในช่วงเลือกตั้งนี่แหละ เราก็รู้สึกว่าเราต้องการ information มากขึ้นในการที่จะตัดสินใจแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ ก็เลยก็เลยเลือกสามเล่มนี้มา อ่ะเล่มเล่มแรกสู่รัฐสวัสดิการนะคะ แล้วก็เล่มที่สอง We the People ปฏิวัติภาษีเงินได้ให้เท่าเทียมนะคะ ก็เหมือนมีคนมาคอมเมนต์พูดถึงเล่มนี้ด้วยเหมือนกันเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้พลอยก็ได้ได้อ่านแบบคร่าวๆไปรอบนึงแล้วนะคะ แต่คิดว่าเดี๋ยวคงไปลงรายละเอียดอีกนิดนึง เพราะว่าเอ่อ detail ค่อนข้างเยอะมาก หมายถึงว่าข้อมูลอะไรเงี้ยที่เอามาประกอบเป็นเนื้อหาในหนังสือค่ะ ก็เยอะแล้วก็น่าสนใจด้วยนะคะ แต่ว่าก็บอกก่อนว่าเป็นงานเชิงวิชาการนะ ถ้าใครอยากจะทำความเข้าใจจริงๆนะคะ ก็ไปลองหาอ่านได้ หนังสืออะเพราะว่ามันไม่ได้อ่านยากหรอก แค่ข้อมูลมันมันเยอะมันแน่น แล้วก็อาจจะต้องคิดวิเคราะห์ตามไปด้วยอะไรเงี้ย เพื่อทำความเข้าใจ อ่าแล้วก็อีกเล่มนึงนะคะ ก็คือปฏิรูปกองทัพไทยนะคะ Transform or Die ก็คืออยากทำความเข้าใจมากขึ้นแหละว่าเออที่เขาพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปกองทัพเนี่ย มันคืออะไรวะ เออ แล้วมันแบบที่มาที่ไปทำไมต้องปฏิรูปอะไรเงี้ย แล้ววิธีการในการที่จะปฏิรูปคืออะไร เออ ประมาณนั้นนะคะ ก็เพื่อที่จะทำความเข้าใจมากขึ้น อันเนี้ยหมดละหนังสือที่เป็น physical ที่ซื้อมาเป็นเล่มๆนะคะ แล้วก็ช่วงเดือนที่แล้วอ่ะพลอยก็มีแบบอ่าน อีบุ๊กด้วยนะคะ จะมีทั้งหนังสือที่ยืมอ่าน แล้วก็ซื้ออ่าน เออ ก็เดี๋ยววันนี้มาแชร์ด้วยว่าที่ซื้อ อีบุ๊กในเดือนที่แล้วนะคะ รู้สึกว่าจะมีสองเล่มพลอยซื้อในเมฟนะคะ เพราะว่ามีลดราคา <laughs> ของสำนักพิมพ์อมรินทร์เช่นกันค่ะ ก็มีเล่มของ The Piccolo นะคะ นี่ ร้านกาแฟจันเต็มดวงในคืนที่จันไม่เต็มดวงค่ะ อันนี้เป็นเล่มสองนะคะ ก็คือเป็นภาคต่อของแมวนักพยากรณ์แห่งร้านกาแฟจันเต็มดวง เออ อันนี้อ่านจบละ สนุก แล้วก็รู้สึกว่าก็อินมากขึ้น เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังละกัน เดี๋ยวจะสปอยยังไม่ได้คิดนะคะ ว่าจะเล่าอะไรให้ฟัง แต่ว่าก็ยังคงเป็นเรื่องราวเดิมๆ เกี่ยวข้องกับ เอ่อ ร้านกาแฟจันเต็มดวงที่แบบมีคนแวะเวียนมาพูดคุยกับเหล่าแมวเหมียวบาริสต้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็แมวบาริสต้าแล้วก็ผู้จัดการร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความสามารถในการดู เขาเรียกว่าอะไรนะ birth chart natal chart อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเหมือนเป็นการพยากรณ์ทำนายดวงชะตาอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งที่ซื้อมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้อ่าน จริงๆอันเนี้ยคือแบบซื้อในซื้อแบบเว่นเวอร์มาก คือซื้อ audio book จาก Audible มาแล้ว แล้วก็ฟังไปสองรอบแล้ว แล้วก็ยังจะซื้อหนังสือภาษาไทยมาอีกนะคะ ก็คือ อ่ะ เล่มฮิตเล่มหนึ่งแหละ เหมือนแบบของมันต้องมียังไงไม่รู้เนาะ four thousand weeks นะคะ ชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ คิดว่าเดี๋ยวจะแบบเออมานั่งอ่านเวอร์ชั่นภาษาไทยแบบจริงๆจังๆอีกทีนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวคงจะมีรีวิวของเล่มนี้ออกมาด้วยเหมือนกัน หมดแล้วค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสิ่งที่เป็นหนังสือที่เข้าใหม่นะคะ ในเดือนที่แล้วที่ผ่านมานะคะ ก็ยังคง enjoy กับการ มีหนังสือใหม่ๆ เติมเข้ามาอยู่ในเชลฟ์ของตัวเองนะคะ แม้ว่าคลิปนี้จะไม่ได้มีสาระอะไรมาก ก็ขอให้ทุกคนบันเทิงไปพร้อมๆกันกับดิฉันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย